สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Welcome to ParadiZe นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับจุดที่น่าสนใจของเกมนี้เลยก็คือเรามีคู่หูเป็นซอมบี้นั่นเองผู้ชมครับสามารถใช้ในการต่อสู้นู่นนี่นั่นได้นั่นเองผู้ชมครับสามารถใช้ขนคงขนของอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นคู่หูที่แบบน่าสนใจนะปกติคู่หูในเกมเอาชีวิตรอดจะเป็นพวกสุนัขหรืออะไรแบบนี้นะครับเกมนี้เป็นซอมบี้นะผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมเลยนะเกมนี้เป็นเกม พี ซี นั่นเองนะผู้ชมครับผมนี่ซอมบี้เต็มไปหมดเลยนะนี่ครับ นี่ซอมบี้ตีนี่นี่ นี่ซ้ำไปแล้วก็นี่ครับผมซอมบี้บอทนั่นเองนะผู้ชมครับเหมือนเราจับโปเกมอนหรือเราจับ monster เลยนะครับนี่เราจับซอมบี้เพื่อมาใช้แรงงาน <laughs> ช่วงนี้อ่าแนวใช้แรงงานทาสมันกำลังมาแรงนะผู้ชมครับเออสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ไอเทมติดมาเลยเออมันก็เลยมีของมาปกติมาตัวเปล่านะครับ แต่ว่าภารกิจเหมือนเดิมนะตอนนี้ผมก็ยังไม่มีซอมบี้บอทเพราะว่าไอ้ที่ผมเข้ามาเล่นก่อนหน้านี้ก็มีซอมบี้บอทแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราเข้ามาเล่นแบบรวดเร็วเราจะได้เห็นซอมบี้บอทกัน รีบเรากัน อ่ะ ไม่มีของครับ ไม้แล้วกันเดี๋ยววิ่งก่อน วิ่งก่อนเลยท่านผู้ชม จริงๆก็สู้ได้นะแต่แนะนำให้วิ่งก่อนนะครับ วิ่งก่อนเลย เดี๋ยวเราให้ดูอะไรนะ นี่เราวิ่งมาตรงนี้นะผู้ชมครับล่อมันมาล่อมันมา มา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 เข้ามาในนี้ครับท่านผู้ชมดูครับอันนี้คือซอมบี้บอทนะ ไม่ใช่ของเราอีกเช่นเคยนะครับไปดูการทำงานนะครับผม <laughs> นี่มาแล้วเริ่มมาเริ่มมาแล้วนี่ นี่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  ยังโหดเอ้ยดูครับเดี๋ยวซอมบี้บอทจะไปตีเองนะอันนี้เป็นพันธมิตรเรานะครับ เรียบร้อยครับเก็บของฟรีเลยนะ คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะเราเก็บของไปนะครับเรามาคุยกับอ่า เอ็น พี ซี คนนี้ นี่ฉากพูดคุยนะครับภาพสวยมาก
Oh, hey, you're new here, right?
ดูดิ
Ha.
อันนี้เขา จะแนะนำนะครับ
I'm Bob.
เกี่ยวกับอ่าซอมบี้บอทนะคือ
I'm the one who got.
จริงเขาให้กดตัว I นะครับทำการ craft นะก็คือไอเทมตัวนี้ไอเทมตัวนี้คืออะไรนะครับไอเทมที่เราจะใช้บังคับตัวซอมบี้นั่นเองท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวเราออกไปล่าซอมบี้กัน อ่าเอาตัวไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยว เลือกตัวนี้แล้วกันนะครับผมคุณเป็นผู้ที่ถูกเลือกเดี๋ยว ตีตัวอื่นกัน นี่ครับ โอ้ย พลาดไปแล้วโอ้โห คือมันอยู่ใกล้กันหมดเลยเดี๋ยว เราต้องล่อมาตัวเดียวครับผมมันเลือกตัวซอมบี้ได้นะ อันนี้เราแบบ ตีทิ้งไปกัน ตีทิ้งไปกัน อ่า ไอ้นี่แล้วกัน ไอ้นี่ไม่เอา ตีทิ้งไปกัน ผมอยากได้ซอมบี้แบบอ่าตัวใหญ่แบบแข็งแกร่งหน่อย ได้ตัวนี้เคยลองเล่นละอ่าฮะมีตัวแบบ บิ๊กเบิ้มไหมอยากได้แบบบิ๊กเบิ้มอ่ะ อ่ะล่อมาทางนี้ดูที่ซอมบี้มันจะสู้ไหม โอ้โหทีเดียว เรียบร้อยครับไม่ต้องตีเอง มีแต่แบบนี้นะ เสียเวลาเลยนะแบบเนี้ย ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ มีแบบบิ๊กเบิ้มไหมอยากได้บิ๊กเบิ้มครับผมว่าเอาไอ้ตัวเดิมนี่แหละมันเป็นของคู่กันนะ นี่ครับเนี่ย เอาไอเทมมาติดแบบเนี้ย แล้วมันสามารถโจมตีได้นะสั่งโจมตีครับดูครับ แต่ว่าเหมือนอาวุธที่ได้ไปครับมันจะไม่มีอ่าไม่มีลูกแน่เลยเดี๋ยวเราคราฟกระสุนกัน เนี่ยมันตีแล้วนะครับมันมาหวด มันมาหวดละ อ่า โอเคทีนี้เรากลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี นะเดี๋ยวมันจะมีหลุมวาร์ปด้วยนะครับนี่ เนี่ยไอแบบเนี้ย มันสามารถใช้วาร์ปได้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ก่อนคล้ายๆประตูวาร์ปอะ แล้วก็เดี๋ยวใน map อะครับมันจะมีหลุมแบบเนี้ยเราสามารถวาร์ปไปวาร์ปมาวาร์ปไปวาร์ปมาได้โดยใช้หลุมตัวเนี้ย เพื่อทำการวาร์ปมาแบบนี้ท่านผู้ชมครับแต่ตอนเนี้ยยังใช้ไม่ได้นะต้องไปเปิดหลุมตรงด้านล่างก่อนนะครับถึงจะใช้ได้เนาะเออคล้ายๆเปิดเสาอ่า Genshin Impact อะ
Well, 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 not bad, right?
นะครับอันนี้จะ เป็นอ่าซอมบี้นะ ครับซอมบี้
This Zombot will follow you every.
bot ซอมบี้ bot มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะเรากด I ขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงซอมบี้ bot ตรงนี้เราสามารถอ่า command มันได้นิดหน่อยนะครับอย่างเช่นให้มันโจมตีอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เกี่ยวกับคำสั่งการหลบหนีนะนี่โจมตีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เราสามารถใส่พวกทักษะเพิ่มเติมของตัวซอมบี้ bot ได้นั่นเองผู้ชมครับเนี่ยดูดิมันจะมีทักษะเพิ่มเติมอีกมากมายนะที่เราสามารถใส่ได้ เออถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจนะณตอนนี้ผมสามารถจับตัวซอมบี้ได้แค่ ตัวเดียวนะ เดี๋ยวต้องไปตรงไหนเราต้องกลับมาตรงนี้นะ เอาวิ่งเลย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 ตอนนี้อาวุธมีลูกแล้วนะนี่ครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่นะแหวกแนวดีนะผู้ชมครับสามารถคราฟของได้ปกติเลยนะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องนะแล้วก็มีซอมบี้บอทด้วยอ่ะซอมบี้มันตามมาแล้วอ่าอ่าผิดทางผิดทางผิดทาง ผิดทางรู้พี่ sorry นะ sorry อืม วิ่งมาก่อน ผิดทางผิดทาง มันขึ้นไม่ได้นะ นี่ต้องมาทางนี้ งงงนิดนึง ตอนนี้เรายังไม่ได้มาสำรวจเลย เหมือนไอ้นี่เราโจมตีมั้ง นี่ไง นี่ซอมบี้มาเร็ว ไอ้เพื่อนเราที่อยู่ด้านหน้านะครับ ที่เป็น เอ็น พี ซี โดนโจมตี นี่ นี่ นี่เรียบร้อย
Oh no! Wild zombies have got in! They, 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 oh, not again!
นี่ นี่มารังแกเพื่อนเราเหรอนายรังแกเพื่อนเราเหรอ เก็บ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 นี่ โอ้โห มันจัดเลย ต้องป้องกันให้เขานะ นี่ป้องกันให้ level up แล้วด้วยนะครับ แล้วเราก็สามารถอัปเกรดตัวละครเราได้นะ มันจะมีทักษะพิเศษนะครับ ดูครับ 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 ลูกกระสุนหมดละ หวดเดหวดเดหวดเดของหล่นเพียบเลย คือพวกเสื้อผ้าพวกอะไรแบบนี้ของ craft อะหล่นมาจากซอมบี้เต็มเลย
You again.
อันนี้ขนาดมีซอมบี้ช่วยสามตัวนะ
Feed my generator with mood. My zombots are down, and the gate won't close without electricity.
อ่า power generator นะครับ อ่ะ เปิดกัน แล้วก็มาเปิดตัวนี้ นี่ โอเค เอาเฮ้ย ของไม่ครบเหรอ
Press the button.
อ่ะ เราเร็วไปไง
Close the gate.
ระบบไม่ทัน โอเค มันเป็นแค่การปิดประตูการซอมบี้มาทำลายฐานตรงนี้นะครับ นี่
Ah, one less.
ให้ ไปเลย ไปลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าไปจุดไหน อืมฮึน่าจะตัวนี้ โอเค ไปทางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรา craft กระสุนมีให้ craft ไหมอ่ะ น่าจะให้ดูประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับ ตอนแรกจะไปต่อนะ อันนี้จะเป็นของในตัวนะครับ พวกอาวุธต่างๆ drop จากซอมบี้ด้วยนะครับ เราก็สามารถ craft พวก item เพิ่มเติมได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆ craft อันอื่นนะครับ เนี่ยมีของมากมายให้เรา craft นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็นี่อันนี้เราปลดล็อก อันนี้ zombie bot ของเรานะครับ มีสองโหมดนะ โหมดที่แบบเก่งขึ้นมานะครับ ต้องอ่านพวก status เพิ่มเติมที่เราใส่ให้ตัว zombie bot นะ ดีๆนะครับ แล้วก็มี skill นะครับ อันนี้จะเป็น skill ของพระพระเอกเรานั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้เกี่ยวกับตัว zombie bot นะครับ เราสามารถเอาแต้มมาลงนะครับ แล้วเพื่ออัปเกรดการเรียนรู้หรือความฉลาดของ zombie bot นะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับตัวเราเนาะ มันใช้แต้มเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต้ม survival เนาะ หลักๆก็ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับ